พบผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมนะครับ วันนี้อยู่ที่เกม Paint Man Go 3D ครับสำหรับเกมนี้มาในแนว Action Shooting เล่นคล้ายๆกับ Splatoon เลยครับ ก็คือจะมีการแบ่ง สอง ฝ่ายอยู่คนละสีนะฮะแล้วปืนที่เรายิงจะเป็นปืนยิงออกไปเป็นสีนะครับ และเราก็ต้องพ่นสีให้ได้เยอะที่สุดให้ทั่วฉากที่สุดนะครับ เพราะว่าเกมนี้จะแพ้หรือชนะเนี่ยอยู่ที่แต้มเป็นหลักครับ ซึ่งมันก็ได้จากการที่เรายึดพื้นที่นั่นเองครับ และนอกจากนี้การ reload กระสุนของเกมนี้ก็คือการมุดลงไปในสีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามุดสีของตัวเองเนี่ย reload จะเร็วขึ้นกว่าเดิมมาก และก็เติมเลือดเร็วขึ้นกว่าเดิมมากด้วยครับส่วนตัวละครของเกมนี้นะครับมีเกือบ ยี่สิบ ตัวเลยนะครับ ก็สามารถที่จะอัปเกรดความสามารถได้ด้วยนะ แล้วแต่ละตัวละครเนี่ยความสามารถมันก็ไม่เหมือนกันไง บางตัวเป็น sniper ก็จะยิงแบบเป็นระยะแบบไกลแล้วก็ยิงตรงๆอะไรเงี้ย บางตัวก็เป็นนี่นี่นี่อันนี้คือเป็นพู่กันโจมตีเหมือนลูกซองอ่ะกระจายไปด้านหน้าอะไรเงี้ย ส่วนตัวที่ท่านผู้ชมจะได้ตั้งแต่แรกจะเป็นปืนกลเล่นค่อนข้างง่ายนะ และนอกจากนี้มันยังสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความสามารถต่างๆเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเล่นของจริงเลยก็แล้วกันครับ คือ map มันจะสุ่มๆกันไปนะว่าจะเจอด่านอะไรครับ ผมลองเล่นดู สี่ห้ารอบนี่ map ไม่เหมือนกันเลยครับ มาถึงผมใช้ skill ก่อนเลย skill มันสิบวิเอง skill ตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเออมันเป็นการโยนระเบิดรัวๆครับของตัวละครตัวแรกที่เรามีครับ แล้วก็กดยิงเพื่อสร้างพื้นที่ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องแข่งกันยึดพื้นที่นะฮะโอเค อันนี้หมดก็ลงไป reload นะครับ ต้องอยู่บนสีตัวเองถึงจะ reload ได้นะครับ แล้วผมมีอีกอีก skill หนึ่งผมกดก่อนนี่ด้านล่างเห็นไหมนี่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 เอออ่ะเจอศัตรูละศัตรูคือคนที่ไม่ขึ้นชื่อนะครับ อันเนี้ยพวกเนี้ยไม่ขึ้นชื่อนะครับ เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยไม่ขึ้นชื่อ ผม ulti ไปแล้วกันปาระเบิดไป อ้าวเวรกรรมร่วงน้ำโถ เสียดายจริงๆครับร่วงน้ำเฉยโหคะแนนตามเป็นพันแล้วดูด้านบนได้นะฮะ อันนี้รอเกิดแป๊บหนึ่งครับ โอเคมาละมาละโอเคทาพื้นไปเรื่อยๆ นี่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 ปา skill ไปมี skill อันนึง เออเกือบแตกเกือบแตกอุ้ย reload ก่อน reload ก่อนถ้าพวกที่มันยืนเฉยๆผมคิดว่าน่าจะเป็น bot นะ แต่ก็เข้าใจแหละเพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการเล่นเนาะ ก็คืออาจจะมีเป็น bot บ้างอะไรบ้าง อ่ะ ulti มาละโยนไหมนี่นะ เอาไว้ดิ เอาดิ ต้องมีแตกกันบ้างละ ต้องมีแตกกันบ้างอ่ะ เออ โอเค reload ก่อน มุดลงไปนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้มุดตรงสีตัวเองจะกลายเป็นแมงมุมนะต้องมุดลงสีตัวเองครับ ว่างๆก็อย่าลืมถมสีของคู่ต่อสู้ทิ้งไปด้วยนะครับ มันไม่ได้วัดกันที่การยิงกันอย่างเดียวนะฮะ มันวัดกันที่สีด้วยนะครับ ศัตรูไม่รู้ไปไหนหมดนะครับผมลบสีมันก่อน เออแป๊บนึง reload ก่อนลืม reload นี่แหละนะแหมลืมลืมลืม อันนี้นี่นี่ข้างหลังผมปา ulti แล้วกัน นี่นะแตกไปสิแตกไปสิแตกไปสินี่นะยิงอัดกันเลยเลยครับแตกไปอีก แตกไปอีก มันก็ปาระเบิดเหมือนกันโอเค มุดมุดลงสีมุดลงสีคะแนนผมนำอยู่สองพันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นผมได้ไงว่าผมมุดอยู่ตรงนี้ หรือว่ามันแอบด้อมด้อมมามองเรามาตั้งแต่แรกแล้วเอ้ยจะหมดเวลาแล้ว นี่นะยิงยิงยิง skill ได้แล้ว skill อุ้ยมีใคร black hole วะมี black hole ด้วย <laughs> ไม่รู้ของตัวไหนโอเค ก็อารมณ์การเล่นก็จะประมาณนี้นะครับฝั่งผมชนะเนาะคะแนน สองหมื่นสามพัน นะครับอันนี้คือเป็นตัวผมเองครับพอดีตั้งชื่อ Shorty ไม่ได้ก็เลยตั้งมั่วๆไปเลยนะฮะแล้วก็จะหน้าจอนี้แนะนำว่าอย่ากดปุ่มด้านล่างนะให้แตะธรรมดาที่อื่นนะครับถ้าเกิดกดปุ่มด้านล่างอ่ะมันจะเป็นการแชร์ไปที่ Facebook เว้ยแล้วบางทีมันก็ค้างอ่ะมันก็แนะนำให้แตะที่อื่นที่ไม่ใช่ปุ่มนะครับอ่ะอันนี้เราชนะเราได้กล่องมานะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับอันนี้มันจะเป็นการแชร์ลงเฟซเราเราไม่แชร์นะกดตัวนี้นะส่วนใครจะแชร์มันจะได้รับรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมไงอันนี้ก็แล้วแต่กันละกันครับ มาดูอีกสักด่านหนึ่งกันแล้วกันนะครับเพื่อความมันนะครับผมจะเล่นเหมือนเดิมเลยมาถึงก็ปาระเบิดตัว skill ultimate นะครับเพื่อที่จะสร้างพื้นที่ให้มีของทีมเราเยอะๆนะฮะ อันนี้ก็กด reload เลยแล้วกันหาศัตรูก่อนศัตรูอยู่ไหนเอ่ย ศัตรูอยู่ค่อนข้างไกลครับงั้นก็สร้างพื้นที่ไปก่อนเลยแล้วกันค่อยๆยิงไปอ้าวแป๊บนึงกดกระโดดก่อนพื้นที่แค่นี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวศัตรูมา โอ้โหมันมาอย่างไวเลยว่ะ reload ก่อนหลบก่อนหลบก่อน แป๊บนึง reload ไม่ได้มันจะตามมายิงผม ผมรอ skill ultimate ก่อนเอ๊ะมันตามมายิงผมอ้าอย่ามาอย่ามา นี่ ulti มาแล้วครับมาเดี๋ยวปาใส่ลุงรัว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 ต้องมีแตกกันบ้างอะ เออแตกไปหนึ่งนี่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 อันนี้มันยิงใครอยู่ไม่รู้ผมยิงสวนเลยเออเรียบร้อย แป๊บนึงแป๊บนึงผมจะตายแล้วผมมุดก่อน reload ก่อน reload ไม่พอมันเติมเลือดด้วยนะมันจะเติมเร็วกว่าปกตินะครับ นี่นี่นี่พอเอามายิงยิงงัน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 โดนบ้างไหมเนี่ยเออ ulti มาเต็มอีกแล้วพี่ก็โยรัวๆเลยมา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 ดิมาดิมาดิเอายืนเฉยๆเหรอแตกเลยครับผม ยืนเฉยๆสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นบอทนะจ๊ะ ยิงไปกวาดพื้นไปกวาดพื้นไป ฝั่งเราตามโคตรเยอะเลยศัตรูไม่รู้มันไปป้ายสีที่ไหนนี่เหรอแป๊บนึงผม reload ก่อนผมลืม โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้นิดเดียวนิดเดียว ยิงมัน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 เอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออ ulti ปาไปต่อต่อ ทำไมมันมีเกาะตลอดโอ้โหผมโดน black hole แตกเลยอย่างเงี้ย เรียบร้อยเลยครับโดนดูดไปฆ่าครับแล้ว frame rate ร่วงรัวๆรอเกิดรอเกิดเออเกิดที่ข้างๆเพื่อนพอดี โอเคมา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  สาเหตุที่มันเกิดแบบที่เดิมได้เพราะว่าเพื่อนมันยังอยู่ไงพอเพื่อนมันอยู่เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ เคลียร์มันได้ไงเพราะเดี๋ยวมันก็เกิดตรงเพื่อนมันอีกเรื่อยๆเรื่อยๆรัวๆๆมันไม่ได้เกิดฐานไงอ่ะปา skill ulti หน่อยแล้วตัวที่มันเพิ่งเกิดอ่ะมันจะมีออร่าด้วยไงนั่นหมายความว่าเราต้องฆ่ามันให้ได้ทั้งตี้อ่ะไม่งั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็คือต่างฝ่ายต่างเกิดที่เพื่อนแล้วก็มาฆ่ากันรัวๆรัวๆไม่ได้ไปที่อื่นสักทีอะครับ นี่ไต่ขึ้นกำแพงได้ด้วยนะถ้าเกิดเราเป็นแมงมุมนะครับ นี่ยิงไปยิงไป ผมยิงไม่ค่อยโดนเลยเพราะว่าพี่ใส่ของตัวปืนของผมนะมันมันน้อยครับอันนี้ผมมุดไม่ได้อ๋อมุดไม่ได้ reload ก็เร็ว ปา ulti เลยแล้วกัน ต้องให้มันตายหมดอ่ะต้องให้มันตายหมดไม่งั้นเราไม่จบสักทีเออเอาเพื่อนเป็นกำบัง เอาเพื่อนเป็นกำบังยิงมันยิงมัน เออเห็นป่ะเพื่อนมันเกิดอีกแล้วเห็นป่ะเหมือนที่ผมพูดป่ะ <laughs> เพื่อนมันเกิดอีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้นกันสักทีแล้วมันก็เนี่ยมีบาเรียขึ้นอย่างเงี้ย ล้อมฆ่าเลยแล้วกันจังหวะนี้นะให้คนที่ไม่อยู่ในการต่อสู้อ่ะไปทำการละเลงสีที่อื่นผมก็ว่าก็น่าจะชนะได้แล้วนะวันนี้คือแบบว่าไม่ไหวครับคะแนนแพ้หลุดลุ่ยเลยครับแพ้แบบ สี่หมื่น กว่ากะ สามหมื่นแปดพัน อะคิดดูกันแล้วกัน เมื่อเราเล่นจบเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวานะครับอันนี้คือจะไปเล่นต่อนะกดปุ๊บมันจะหาห้องให้เราเลยนะครับปุ่มสีเขียวนะสีเหลืองก็เหมือนกันมันก็หาห้องให้เราแต่ว่าสีเหลืองเนี่ยมันยังกดไม่ได้ในช่วงแรกเราต้องเล่นไอ้สีเขียวเนี่ยผ่านไปก่อนทั้ง สามสี่ รอบนะครับและอันนี้ผมเดาเอาเองนะจากการสังเกตครับคือด้านบนอ่ะมันเป็นเหมือนกันเล่นขำๆอ่ะเล่นชิวๆแต่ถ้าเกิดเป็นสีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ rank match อ่าก็คือมันจะมีการคำนวณ ranking ด้วยคือตอนนี้ท่านผู้ชมมาเล่นนะมันจะ rank หนึ่งพอจบช่วงการสอนมันจะกลายเป็น rank สามและ rank ก็จะไม่ขึ้นจากการเล่นโหมดสีเขียวนะครับถ้าอันนี้ผิดขออภัยด้วยกันอันนี้สังเกตเอาเพราะอ่านไม่ออกนะครับส่วนการเล่นกับเพื่อนก็ไม่เห็นเหมือนกันเพราะว่ากดปุ๊บมันเข้าห้องไปเลยนะครับแต่มันจะมีระบบ add เพื่อนอยู่ที่ด้านขวาบนด้วย เสร็จแล้วให้ดูด้านซ้ายครับมันจะมีเมนูสามเมนูใช่ไหมให้กดเมนูที่สองครับแล้วก็ด้านล่างครับจะเห็นตัวเลขอันนี้คือ ไอ ดี ของเรานะเราก็ให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาที่นี่เหมือนกันแล้วก็กรอก ไอ ดี ของเราตรงนี้หรือเราเนี่ยเอา ไอ ดี เพื่อนแล้วมากรอกตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเจอมันก็จะมีรายชื่อเพื่อนคนนั้นเนี่ยเด้งขึ้นมาให้เรา add นั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่สู้จบอะครับเราจะได้รับกล่องมาด้วยท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างนะครับผมมีอยู่สองกล่องตอนนี้ผมกำลังเปิดอยู่กล่องหนึ่งต้องรอเวลาครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากรอเนี่ยก็คือสามารถใช้เพชรหรือดูโฆษณาก็ได้มันจะเร่งความเร็วเปิดให้เลยอะไรเงี้ยซึ่งของที่อยู่ในกล่องก็จะเป็นพวกเงินแล้วก็พวกจิ๊กซอว์เอาไว้ใช้ในการจ้างหรือว่าอัปเกรดตัวละครครับซึ่งสามารถทำได้ที่เมนูที่สองตรงนี้นะด้านขวาล่าง คลิกเข้ามาแล้วจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการอัปเกรดตัวละครนั่นเองครับก็คือเมื่อกี้เราไปเปิดหีบมาได้เศษของน้องเข้ามาด้วยไงเราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับและเมื่อเลเวลสูงขึ้นเนี่ยก็จะมีการปลดล็อกความสามารถด้วยนะครับก็สูงสุดที่เลเวลแปดเห็นไหมด้านซ้ายมีบอกนะ ทีนี้พอเราอัปเกรดตัวละครแล้วนะครับถ้าเกิดเรามีทรัพยากรมากเพียงพอเนี่ยก็สามารถอัปเกรดเพิ่มไปได้ด้วยนะก็คือคลิกที่รูปของไอเทมไม่ใช่ไอเทมของรถรูปของ skill ได้เลยแล้วดูด้านล่างเห็นไหมครับมันจะใช้หินตัว S แล้วก็เงินอีกห้าร้อยอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะอัปเกรดไหมแล้วแต่เลยครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยที่ร้านค้ามันก็มีขายนะพวกจิ๊กซอว์ท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างนะครับเมนูแรกเลยที่เมื่อกี้เราข้ามไปนะเราไปพูดเมนูที่สองก่อนใช่ไหมเมนูแรกเนี่ยก็คือมันจะมีการสุ่มขายเห็นไหมครับอ่าแล้วก็อาจจะเอาเพชรนะครับหรือว่าเอาตัวของเงินในเกมก็ได้นะครับซื้อได้เลยนะครับมันก็จะมีของขายอยู่เนาะแล้วก็เมนูต่อไปอันที่สามนะครับอันที่สองพูดไปแล้วก็โดดไปอันที่สามครับอันที่สามนี่คือจะเป็นพวกภารกิจต่างๆภารกิจประจำวันดูโฆษณาเพื่อเปิดหมุนสล็อตอะไรอย่างนี้ลุ้นรับรางวัลอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมีรางวัลเกี่ยวกับการเติมเงินด้วยแต่ว่ามันเป็นเกมจีนไม่แนะนำให้เติมเงินนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาได้นะครับก็นะอ่านไม่ออกด้วยหาบัตรไม่ออกด้วยอะไรก็เดี๋ยวมลมตุ้มวุ่นวายนะครับแนะนำว่าให้มันเป็นภาษาอื่นก่อนดีกว่า ส่วนเมนูที่สี่ครับที่มันเป็นรูปลูกโป่งนะครับ อันนี้คือเป็นการเปิดกาชานั่นเองครับ ก็จะมีพวกเหรียญอีกสกุลหนึ่งนะครับ มาให้เราเปิดได้ครับ เป็นกาชาปองนะครับ หรือว่าใครจะเปิดฟรีโดยการดูโฆษณาก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ครับ ส่วนรายชื่อไอเทมที่เราได้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ มันเปิดทีเดียว สิบ ลูกเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ตัวละครใหม่มาด้วยครับ ส่วนอันสุดท้ายด้านขวาล่างนะครับ มันจะเป็นตัวของ Battle Pass นั่นเองครับ อันนี้ก็เหมือนเกมอื่นนั่นแหละ สามารถที่จะซื้อนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกรางวัลด้านล่างได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อก็จะได้แค่ด้านบนเท่านั้นนะครับ เวลากดรับของรางวัลก็ด้านขวาล่างตรงนี้แหละ ส่วนเกี่ยวกับ quest ดูด้านขวาบนนะครับ มันจะมีจุดแดงๆอยู่นะครับ ซึ่งในนี้มันจะมีบอกว่าให้เราไปทำ quest อะไรบ้าง มันจะค่อยๆเปิดทีละวันวันๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีพวก achievement รวมด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราทำ quest ผ่านกดตัวนี้นะ มันก็จะได้รับรางวัลนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ถ้ามันขึ้นจุดแดงๆอ่ะ แสดงว่าเราทำอะไรบางอย่างผ่านนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าแต่ละอันทำอะไรบ้าง Google Translate หรือว่าใช้โปรแกรมอื่นก็ได้ที่แปลภาษาครับ ส่วน setting นะครับจะอยู่ด้านขวาบนที่เป็นรูปฟันเฟืองน่าจะเห็นนะด้านขวาบนสุดเลยนะครับ แต่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านบนสุดเนี่ยมันจะเป็นพวกเสียงนะสองอันเนี้ยอันนี้เป็นเสียงนะ แล้วก็อันถัดมาคือ sensitivity หรือว่าเวลาที่เราเลื่อนหน้าจอนั่นเองครับ ซ้ายขวาบนล่างจะให้มาเร็วเท่าไหร่ อันนี้คือเป็นแกน x ซ้ายขวา อันนี้คือเป็นแกน y ก็คือบนล่างนั่นเองครับ ส่วนในพวกนี้คือกราฟิกต่างๆครับ ก็เดี๋ยวผมลองเปิดสุดกันละกัน อันนี้คือสูงสุดนะ อันนี้คือต่ำสุดนะครับ อ่านไม่ออกเหมือนกันครับ มั่วอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะมันจะมีเรื่องของการปรับปุ่มด้วย ซึ่งถ้าเกิดอยากจะปรับเองเนี่ยก็คือกดตัวด้านล่างก็ได้นะครับ ตรงนี้มันจะให้เราเลือกเองเลยว่าจะให้ปุ่มใหญ่ปุ่มเล็กไอตรงไหนไว้ตรงไหน อันนี้ก็ลองปรับดูกันละกัน เมื่อเราปรับเสร็จแล้วเนี่ยให้กดตัวนี้ด้วยนะ จะเป็นการตกลงนะครับ เสร็จแล้วก็กดตัวนี้ด้านซ้ายนะ เป็นการออกมาด้านนอกนั่นเองนะครับ ส่วนอันสุดท้ายตรงนี้คือใครมี item code ก็บอกหน่อยกันละกันกรอกที่นี่ได้ ส่วนเรื่องของการล็อกอินนะครับ เกมนี้สามารถล็อกอินด้วย Facebook ก็ได้ หรือว่าเล่นแบบ guest มาก็ได้ แต่พอเล่นแบบ guest แล้วเนี่ย ผมดันหาไม่เจอว่ามันจะไปผูก ไอ ดี ที่ไหนอ่ะ ใครเจอก็แวะมาบอกกันหน่อยกันละกันครับว่ามันอยู่ตรงไหน